ตอนนี้ก็เป็นไม้แดงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดมาจากสวนเพิ่นเพิ่นจะมาเฮ็ดเสาว่าซั่น เพิ่นจะเอาไม้ซุมนี้ล่ะมาเฮ็ดเสา นะครับ สร้างก็ลบมุม กกกล้วยกกบักใหญ่ก็บ่มันส้นได้อเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่กกใหญ่ๆพี่ <laughs> มา
ไปเอานอมันอยู่
เดี๋ยวลงขอบนี้ก่อนก็ได้
หมูเอียงก็เอียงได้คือเก่าเหรอวะเขาไปหักเดี๋ยวก่อน
ครับ เรียหามันยังได้พอดีเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวมาติดฟังนี้ก่อน ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ครับผมมื้อนี้ก็พาบาแม็กมาลงท่อครับผมท่อแปดสิบคูณห้าสิบเซนฮะ เก้าท่อสามฝานะพี่น้องเพื่อนเอามาส่งรีสอร์ทครับรีสอร์ทที่ เคยรีวิวไปเทื่อนึงนะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหลังละสองแสน สองแสนห้านะ นะครับตอนนี้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอันศาลา เฮ็ดศาลา ศาลารับรองบ่สักอย่างนี่ละ รถแมคโครก็มาขุดไปเรียบร้อยแล้ว แต่จะได้ให้มาดันตัวนี้ละออกเพราะว่ารถซื้อเขาบ่ได้ โอ้ ยู เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม โอ้รถใหม่แท้วะ คูโบต้าบันดุง นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอารถเข้าไปเดี๋ยวให้แมคโครเพิ่นเคลียร์ไม้ดันไม้ตัวนี้ออกให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไปแห้งแท้วะ เออดันออกแล้วรถเข้าบ่ได้ ตอนนี้ก็เป็นไม้แดงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดมาจากสวนเพิ่นเพิ่นจะมาเฮ็ดเสาว่าซั่น เพิ่นจะเอาไม้ซุมนี้ล่ะมาเฮ็ดเสา นะครับ เสาที่ บ่ได้บ่นัดไปก็ได้มั้ง เออโอ้แห้งอยู่เด้อนี่ สามตัน ยู เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม รถใหม่เนาะคือว่าแหละแห้งดี นะครับ อืม นี่เอาละนี่เอาท่อนี้ออกก็ได้แล้วนี่ เพิ่งงับเพิ่งงับเพิ่งงับเลย เอาละ เอาละ อืม ฮะจัดการบัดนี้ จะได้แปลงจะได้แปลงหมองนี้จักหน่อยแล้วนี่หมองที่ว่างท่อแรกนี่ จะเอารถแมคโครเข้ามาเฮ้ยเอารถแมคโครออกเลยที่ เอารถเครนเข้ามาก่อน ไปเดินทางเข้าไปครับผม ม่วมบ่ นะประกอบอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ได้อุปกรณ์คีบเอาท่อลงเนี่ย นะครับเดี๋ยวประกอบอุปกรณ์แล้วก็หย่อนลงไปเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ แล้วจะเรียงไปสามแถวนะพี่น้องนะ อ่าเดี๋ยวจ่อท่อก่อน เจาะเพื่อให้มีรูระบาย สีด่างครับเจาะแค่สองท่อไต่ท่อถึงบ่บ่ต้องเจาะ นะครับ ให้แม่เก็บฝาลงเลยเด้อ อ่านะครับ ค่อยๆหย่อนลงครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวสร้างก็จัดแจงนะครับว่าจะเอาไว้หมองใด อ่าเดี๋ยวโพสออกกันเลยเดี๋ยวมันจังจังจะได้จัด อ่าครับผมท่อขนาดแปดสิบคูณห้าสิบเซนครับพี่น้องเนาะสามท่อหนึ่งฝานะแต่ละฝา เราแม่งได้เอาลงละ มือชิมลงเลยวะ ของแท้แล้วมาแวง นะท่อที่สาม ไม่ต้องเจาะ โอเคท่อนี้ไม่ต้องเจาะ เดี๋ยวลงขอบนี้ก่อนก็ได้
หมูเอียงก็เอียงได้คือเก่าเหรอวะมันก็หักแบบตอน
ครับ เรียหามันยังได้พอดีเป๊ะ <laughs> แล้วมาติดฟังนี้ก่อน ขุดหลุมหลบภัยแล้วบัด <laughs> ขุดหลุมหลบภัยสิเขาไปอยู่ในหันแล้วบัดนี้
โอ้น้ำมันไหลแห้งมันผิดปกติครับ
บ่อน้ำอันนั้นสิน้ำในคลองน้ำในสาผลลังเทือ มันไหลซื้อมาฮอดผีเด้
อืมที่ว่า
อ่า ลงเลย เปลี่ยนฟังใหม่ โอเค
มันลงอยู่เฮียนหันแปดลงอยู่เฮียนแปดพอหันเอาไม่โค้ยางมาท่านหอดแตกที่วัด
เอา
มันสั่น
โอ้ มันโยม
โยม
มันขีบแบบนี้ป่ะ
บ่ได้คีบแล้วอันเกาะ
เจาะไงเกาะ
เจาะเกาะ
อ๋อมันมันมันหุบ
มันไม่ได้ตรงมันไม่ได้เรียบ
เออมันลงหุบเข้าบ้านนี่
มันหุบเข่า
มันหุบเข้ามาบ้านนี่ละเว้ยวันฮอดไปซื้อ
แตก
เขย่าเด้
ไม้สาม
แมน
ไปซื้อไม้สามทอพุ่นล่ะ
มันหุบมันหุบมันถ้าถ้าถ้ามันตรงตรง
มันมันมันเต้นมันหุบเขาดึง
ถ้าถ้าถ้ามีค้านแบบนี้
โอ้มีข้านเด้
เออ ถ้าถ้ามีค้านแบบนี้มันสินั่นอยู่
โอ้มีข้าน
นอกจากเขาที่เอาสูงสูงจังหน่อย
ไว้กันนั่นแหละกับเสื้อกันนั่นแหละด้วย
โอ้
มันดึงโหดประมาณแต่แห้งสั้นแห้งดิ้นเลยเนี่ย
ไว้แตกเลยเหรอเพื่อนนะ
ยางมาตะไกลเนาะมันก็น้อยเนาะ
อ่า ไม่เอียงเลยโยมลงเด้อ เดี๋ยวหน้าด่วนลงไป <laughs> เศร้าดีๆหน้าด่วนลงไปดิ อ่ะเฉลี่ยห้าเลยข้อที่สาม ห้องเหรอถ้ามันเอียง ลงบ่ อ่าท่อสุดท้าย เอียงปะ โอเคจบ เรียบร้อย
ข้างแล้วมันมันจะย้ายมาโอนมันจะกระเทียบ
ครับ
รถไปให้
ว่าอยากว่าอยากได้ได้อยู่ เลขโอนก็มีอยู่
อืม
แต่บอกเขามาก็โอนมาก็ได้
อ่า มันจะย้ายมา
เก้าเก้าท่อสองสามฝาเรียบร้อย อันเฮ็ดของน้ำอยู่นี่บ่ข้างนอกนี่บ่
ห้องน้ำมันจะ เฮ็ดไปดี
อ๋อ
คนเขามองคือโล่งหมดเลย
อันอันโตโตที่เสาน่ะโล่งโตที่ขุดหลุมน่ะ
แมนปูกระเบื้องโล่งเบิด
อืม
ห้องน้ำบ้านนี้ ต่อจากนี้มามานี่สิเป็นซิ่ง ทางล้างมือเพิ่นก็จะคือปั๊มน้ำมันนี่แหม
อ๋อ
ก็คือปั๊มน้ำมันน่ะมาล้างมือล้างกับหมองเหี่ยว หมองเหี่ยวสิย่างแถวนี้
มอง แต่ว่าแต่ว่าอยู่อันมองในซิตี้ติด
ประตูเขาทางนี้ ประตูเขาจังซี่เขาจังซี่ไป
อืม เขาที่มองเงี้ยวข้างนี้
บ้านนี้เขา มานี่ปุ๊บ
ซิ่ง
มาเฮ็ดเป็นสิ่งใหญ่ล้างกระจกอยู่นี่
เครื่องปตทคืออันปั๊มน้ำมันน่ะ
อ่าคือคือปั๊มน้ำมันบ้านนี้มองนี่เป็นแถวไปนี่เสียดมองเป็นล็อกเหี่ยว
อืม งบเท่าไหร่นี่เฮ็ดห้องน้ำหรือหรือเหมารวม
ตัวห้องน้ำท่านได้เว้า
บ่
แต่ว่าลงทอไว้ซื้อแต่ตัวนี้เอาแล้วตัวนี้สองแสนเจ็ด
สองแสนเอ็ดหรือเจ็ด
สองแสนเจ็ดหมื่น
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
อืม ตัวนี้สองแสนเจ็ดหมื่น
คือ โครงไม้หรือโครงเหล็ก
โครงเหล็ก
เหล็กเทิง
โครงเหล็กบ่มีฝ้าตีกับ ปูกระเบื้องเต็ม
โอ้เบื้องเตรียมเสาไม้
เสานี่
เออ
เสาคนนี้ โซ่เสา
โชว์เสาปอกเปลือกออกแล้วลงแหลก
แต่เปียกรุ่นแรกเดี๋ยวแล้วจะสิ
งามสวยงาม
จะสิห้องจำห้องทำไร
งามสลุยซุยเลยแหละ ไม่แดงแดงแจ๊ดเหรอ
เอองามเลยแหละ
คือมึมกันเลยติ เสียมายกให้นี่สิให้เขารถเขาห้างไหน
บ่บ่เสียมายกให้เดี๋ยวหดมือก่อนเสียมายกเบิ่งแล้วว่ายกได้แน่ๆนี่
ได้ได้อยู่แต่ว่าหันเสียรถเขาห้างไหนนี่
ไอ้รถเขาเขาใช้ก็ได้เลยเขาเป็น น่าจะผิดก็ได้จังไงก็
มันต้องได้เข้ามาโอ้ได้อยู่เอาร่องกลางนี่ขี้เกียจนี่ออก
มันห้องตั้งห้าเมตรพุ่นเขาก็ก้นนี่ออกก็เขาตั้งสั้นเขาตั้งสั้น
เออเขาเขาบ่เขานี่แหละครับพุ่นอันยกยกยกสี่ต้นนี่มันมีมันมีความพุ่นมีเท่าไหร่มีอันมีหกมันบ่ทั้งเบิดนี่
มันได้ที่ มีหกต้น
เออเขากลางนี่แล้วก็เขานอกพุ่น
เขากลางนี่ละฟังนั่น
ได้อยู่
ฝนบ่ตกหัน
ได้ได้ฝนบ่ตก
ได้ได้
โอ้ยมันก็สิตกอีกตัวมันสิออกพรรษาแล้วไหม
เออตกกับตกมาเลยฝนตกเขาก็บ่เฮ็ด
<laughs> โอเคครับเรียบร้อย
อ๋ออ๋อเรียบร้อย
ครับผม ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมกามาส่งท่อนะฮะ ท่อ แปดสิบคูณห้าสิบเนาะพี่น้องนะเดี๋ยวก็จะถอยรถออกไปนะครับผม ก็สำหรับที่ใครสนใจครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ